ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ มีผู้ชายมาต้องการมาอยู่ที่วัด มากมายนะครับ ซึ่งผมก็สังเกตเห็นว่า หลายๆคนนะครับต้องการมาบวช ที่วัดแห่งนี้ และก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ต้องการเข้ามาอยู่เพื่อช่วยงานวัด แต่ไม่ได้ต้องการจะบวชนะครับ อยากสอบถามครูบาว่า ทั้งสองสิ่งนี้ต่างกันอย่างไรครับด้วยหน้าที่ และมีการเข้าถึงธรรมต่างกันหรือไม่ครับ
พูดถึงสมมุติภายนอกมันต่างกันด้วยความเป็นพระกับเป็นโยมแค่นั้นเอง <coughs> พูดถึงสมมุติภายนอกนะ นะคนที่มาอยู่วัด คือไม่พร้อมที่จะบวชไม่ได้อยากบวช นะอยากแค่มาอยู่เป็นพระขาว นะคอย อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ช่วยเหลือหมู่คณะพระสงฆ์ ดูแลสถานที่วัดวาอารามไปมันก็ต่างแค่ภายนอก นะ ในสิ่งที่พระ บางอย่างพระทำไม่ได้ ไม่เหมาะสมโยมเขาก็ทำ นะมันต่างกับความเป็นพระ กับความเป็นโยมด้วยสมมุติภายนอกแต่ภายในไม่ต่าง นะ หากอยู่เป็นโยมและประพฤติปฏิบัติ ผลย่อมเกิดจากใจของผู้ปฏิบัติ หากอยู่เป็นพระและไม่ปฏิบัติมันก็ผลก็เกิดกับเขานั่นเหมือนกันไม่ต่างกัน นะการบรรลุธรรมจึงไม่ต่างกัน ส่วนจะบรรลุขั้นไหนนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง นะ ไม่ต่างกันถ้าพูดถึงปรมัตถธรรม นะถ้าพูดถึงสมมุติต่างแน่ต่างอยู่แล้ว นะมันต้องแยกขาดออก คนที่มาอยู่เป็นฤาษีก็มี ฤาษีก็เยอะนะที่วัดเนี้ย <laughs> มีฤาษีด้วย นะพวกนี้ชอบอยู่ถ้ำนะพวกฤาษีจะชอบสร้างถ้ำอยู่ อยู่กับถ้ำเอาเอา เขาก็อยู่ของเขาหนวดเขาลุงลังยาวเฟ้ยของเขาเขาก็อยู่ เนี่ยเขาก็ช่วยงานวัดไป อยู่ไป นะ อยู่นี่มันไม่มีกฎกติกา มา คนมันไม่หิวข้าวมันไม่อยากบวชมันบังคับเขาบวชมันเป็นไปได้หรอ นะบวชมันก็สึกท่านไม่อยากบวชน่ะ นะ หิวก็กิน นะ กินตอนหิว อยากบวชก็บวชไปเราเห็นว่าเหมาะสมไม่ผิดหลักในการบวชก็บวชได้ไหม ถ้าไม่ผิดหลักไม่ทำผิดกติกา ไม่ทำผิดหลัก อุปัชฌาย์ท่านอนุญาตให้บวชก็บวช นะดูแล้วว่าในกฎเรื่อง ข้อบทกฎหมาย ไม่มีคดีไม่ได้มีอะไรที่เป็นผิดหลักในการบวชก็บวชได้ ไม่เคยห้ามเลยต่อให้ประวัตินี่จะเละแค่ไหนก็ตาม นะจะ ตั้งแต่เด็กจนโตมาเนี่ยนะอยู่ในคุกมาตลอดก็ตาม นะ หากพ้นคดีมาแล้ว ก็บวชได้หมด นะเอาปัจจุบันว่า อดีตไม่เป็นไร นะ เนี่ยไม่มีไม่มีบังคับกันหรอกนี่ นะเขาอยากบวชเขาก็บวชอย่างหมอสังเนี่ย นะเป็นหมอนวดหลวงตาไหม มาอยู่กับหลวงตามาก็ต้องหลายปีเหมือนกันนะ นวดเอาไปมาผมอยากบวชไว้อย่างนั้น นะก็บวช นะจะอยู่ได้กี่วันก็เรื่องของเขาอีก นะบวชก็บวชเห็นไหม สึกก็สึกบวชก็บวช <laughs> สึกสึกบวชบวช เออ แล้วแต่นะ แล้วแต่จะทำเอานะใครอยากอยากได้แล้วก็สร้างเอา นะ อิสระอย่างนี้อิสระนะ ไม่มีกติกาอะไรมากมาย นะเฉพาะพระวินัยก็รักษามันคุ้มเถอะ เนี่ยสองร้อยกว่าข้อ <laughs> มันจะได้สักกี่ข้อกันเชียว เนี่ยถ้ามีกติกาอื่นมาฮะมาเพิ่มนี่ไม่ไม่ได้ละนะ มีมันก็เยอะอยู่แล้วให้ธรรมชาติคัดสรร ที่นี่คือธรรมชาติคัดสรรเข้ากันด้วยความเป็น เขาเรียกว่าเข้ากันด้วยธรรมชาติธรรมชาติคัดสรรเรียกว่าธรรมะคัดสรร คนดัดจริตอยู่ได้ไม่นานหรอก อยู่ที่นี่นะ พวกดัดจริตนี่นะอยู่ได้ไม่นาน เนี่ยพวกมาแอบหาผลประโยชน์ก็อยู่ไม่ได้เพราะไม่มีผลประโยชน์กิจนิมนต์ก็ไม่มีงดเลยอดอดได้ซองไม่มีทาง นะต่อให้ได้ซองเขาก็รีบคืน <laughs> ครูบาไปงานศพกับหลวงตาเนี่ยนะเขาเอาซองมาถวายนะ นะ หลวงตาไม่เคยริบคืนนะแต่เขาจะรู้กันเลยว่าทุกคนต้องเอาคืนมาให้หลวงตาและหลวงตาก็เอาคืนให้งานเขาแถมเงินให้อีกห้าหมื่นแสนหนึ่ง หลวงตาว่ายังไงรู้ไหม กูรู้ว่าพวกมึงต้องใช้เงินเยอะท่านว่า กูมากินข้าวบ้านมึงนี่ก็ถือว่าดีแล้ว มึงหาข้าวกูกินนี่ก็ดีแล้ว โอ้โหเจ้าภาพได้ยินน้ำตาพังเลยนะ ไม่เคยพบพระอย่างนี้มาก่อนท่านว่า กูรู้ว่ามึงต้องใช้เงินเยอะท่านว่า วันนั้นท่านเอาเงินให้ ห้าหมื่นมั้ง กับเขาถวายหลวงตามาอีกสี่หมื่นมั้งหรือสองหมื่นครูบาก็จำไม่ได้แล้วก็พระองค์ละองค์ละพันองค์ละพันองค์ละพัน ไปด้วยกันก็คืนให้หมดทุกบาททุกสตางค์ ไม่เคยเอากลับ หลวงตาถือคติว่าลาภสักการะเกิดที่ไหนท่านจะคืนไว้ที่ตรงนั้น เว้นแต่ว่ามึงจะรวยกูถึงจะเอากับมึง เออมึงอย่ารวยแล้วกันนะ <laughs> พวกเศรษฐีนี่จึงหมดเนื้อหมดตัวเลย นะไม่เหลือหลวงตาปล้นเอาหมดเลยพวกมีเงินเนี่ยนะ เนี่ยหลวงตาพาทำอย่างนั้น นะไปวัดนี่ท่านไม่เคยไปเอาเงินหรอกท่านมีแต่เอาให้ นะถ้าใจคนมีความโลภมันจะทำอย่างนั้นได้หรอ ไม่มีทาง นะรู้กันอยู่คนรู้จากคนอยู่ใกล้หลวงตาจะรู้ดี นะ ไม่งั้นเขาคงหนีจากหลวงตากันหมดแล้วแหละ เนี่ยเนี่ยนี่คือคำสอนคือข้อปฏิบัติที่ท่านสอนโดยไม่ไม่ต้องพูดอะไร ท่านทำให้เห็น ครูบา มาใหม่ๆครูบาก็อยู่กับหลวงตาตลอดนะแทบจะเป็นเงาตามตัวท่านนะได้เรียนรู้อะไรมากมาย นะจนท่านสั่งให้เราออกมาอยู่ไปอยู่โซนนู้นไปดูเพื่อน นะไม่ออกไป เราถึงออกไป นะออกไปอยู่อีกโซนหนึ่งกับครูบดล นะ เมื่อก่อนแทบจะเป็นเงาตามตัวเลย นะแล้วสุขภาพมันก็ยังดีอยู่เมื่อก่อนแต่นี้มันไม่ไหวแล้ว นะ สู้คนแก่ไม่ได้นะ
คำถามจากคุณอวิรุธโคตรนามนะคะ กราบเรียนถามครับ เห็นแสงพุ่งเข้ามาในสมาธิคืออะไรครับ
เขาเรียกว่าเป็นนิมิตนะเป็นนิมิต จะเล่าให้ฟังสมัย ภาวนายังไม่บวชนะสมัยครูบายังไม่บวช ตอนนั้นไปภาวนาอยู่ที่ถ้ำนมผา นะ พอไปที่ถ้ำนมผาเนี่ย เรานั่งสมาธิอยู่อยู่ดีเนี่ยช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยนะ ตอนนั้นไปกับครูบานัทครูบานัทก็ยังไม่บวชเหมือนกัน นะชอบไปเป็นแพ็คคู่ไปภาวนาด้วยกัน นั่งมืดตึ๊บนะ มองไม่เห็นแม้แต่ยกมือขึ้นมาเนี่ยมองไม่เห็นเลยมือตัวเองมันมืด ในป่ามันจะมืดสนิทเลยนั่งหลับตาลงเนี่ยเริ่มมีแสงสว่างจ้าขึ้นจ้าขึ้นแล้วก็เอะใจเกิดอะไรขึ้น นะก็เลยลืมตาขึ้นมืดไปหมด พอหลับลงไปอีกจิตเริ่มรวมไปสักหน่อยนึงจิตเริ่มสงบลงไปสักหน่อยนึง แสงพุ่งมาอย่างกับ รถสิบล้อพุ่งเข้ามาชนเรา เหมือนพระอาทิตย์หล่นจากฟ้าเนี่ย หล่นเข้ามาชนพุ่งเข้ามาจนนี่ครูบานี่ตกใจเลย ตกใจถึงกับร้องเสียงหลงเลยนะ ก็เอิ้นวันไหล ตื่น ตกใจ ร้องขึ้น นะจน ครูบานัทนี่ถามว่า เป็นอะไรพี่ เนี่ยเราก็ไม่กล้าที่จะเล่าเท่าไหร่ตอนนั้น เพราะเรากลัวว่าเขาว่าเราบ้า นะนั่นเป็นครั้งแรกที่ เหมือนมีแสงอะไรพุ่งออกมาหาเรา พอหลับตาลงไปนี่เห็นหมด นะกำหนดจิตเพ่งไปดูตรงไหนนี่เห็นหมดเลย แปลกเออนี่เป็นของเล่นนะไม่ใช่ธรรมะไม่ได้พูดเรื่องธรรมะแต่พูดถึงกำลังจิต กำหนดไปดูตามซอกตามมุมถ้ำเห็นประหนึ่ง เห็นชัดประหนึ่งตอนกลางวัน เออ ลุกเดินได้เลย นะมืดๆมองไม่เห็นอะไรเนี่ยลุกเดินไปเนี่ยสว่างไปหมดเลย นะสว่างไม่ใช่ไม่ใช่สว่างเหมือนเอาไฟมาส่องนะไม่มีความมืดแม้แต่น้อยไม่มีเงา สว่าง จ้าหมดเดินหยิบหินก็ได้ ทั้งที่หลับตาอยู่เนี่ย นะก้มลงไปหยิบหินมันเนี่ยก็ได้หินเม็ดนั้นจริงๆแปลกประหลาดเนี่ยกำลังจิตนะช่วงมันเป็นมันก็เป็นเหมือนกันแต่มันก็อยู่ได้แป๊บหนึ่งนะไม่ได้เป็นอยู่ตลอด เนี่ยมันจะพุ่งมาอย่างเงี้ยเนี่ย เป็นเป็นนิมิตนะ มันทำให้เราหลงได้เหมือนกันถ้าไม่มีปัญญา ถ้ามีปัญญาก็จะได้ประโยชน์จากนิมิต นะสิ่งนี้จะทำให้เราภาวนาไม่เฉา เขาจะคำว่าภาวนาไม่เฉาไหม นะอยากภาวนาอีก คำว่าไม่เฉายินดีมีความยินดีเพลิดเพลินพอใจในการประพฤติปฏิบัติภาวนาทำสมาธิ นะจะเรียกว่าหลงก็ได้นะแต่ความหลงนี้ นะ นำไปสู่ความรู้ได้ ดีกว่าไม่ทำสิ่งใด นะเป็นของเล่น นะ
คำถามจากคุณปิ่นทองฉุนกานะคะกราบนมัสการครูบารบกวนขอถามครูบาค่ะเมื่อก่อนนั่งสมาธิรู้สึกมีความสุขพิจารณาได้ตอนนี้นั่งสมาธิรู้สึกว่าไม่ทุกข์ไม่สุขมันเป็นหน่วงหน่วงมันเป็นเออเออยังไงบอกไม่ถูกจะแก้ไขอย่างไรคะขอบคุณค่ะ
ความยินดีพอใจในการประพฤติปฏิบัติ นำไปสู่ความเบิกบานใจ นำไปสู่ความอิ่มใจ นะพอปฏิบัติแล้วมันอิ่มมันเหมือนคนกินข้าวแล้วอิ่ม นะแรกๆเรากินข้าวเนี่ยด้วยความหิวเนี่ย คำแรกเนี่ยอร่อยอร่อย คำที่สองก็อร่อยกินไปกินมาเริ่มอิ่ม อาหารก็อาหารเดิมนั่นแหละโต๊ะเดิมอาหารเดิม นะแต่มันอิ่ม เริ่มไม่อร่อยละเริ่มเฉยๆละเริ่มตึงๆละ นะ มันอิ่มอ่ะ ตอนแรก ข้าวคำแรกกับข้าวคำสุดท้ายเนี่ย ให้ความรู้สึกต่างกันมากเลยทั้งที่อาหารอันเดิม นะการภาวนาก็เช่นกันใหม่ๆนะ ใหม่ๆมันก็โอ้ปลื้มปิติใจ หลังๆมามันก็เริ่มเฉยเป็นปกติ ตึงๆเหมือนคนอิ่มข้าว นะ ทีนี้ นะให้หมุน นะให้หมุน หมุนออกไปพิจารณาคำว่าพิจารณานี่คือใช้ความคิดบ้าง นะย้อนกลับไปบ้างนะเพราะบางทีเราอาจจะ ก้าวข้ามกระบวนการใดกระบวนการหนึ่งมานะย้อนกลับไป คิด นะ ลองมองดูซิว่ามีสิ่งใดมั่งที่เกิดและไม่ดับ คำว่าคิดพิจารณานี้หมายถึงสังเกต นะ ลองสังเกตดูว่าสิ่งไหนเกิดและไม่ดับบ้าง ความคิดเกิดและดับไหมลองสังเกต อารมณ์เกิดและดับไหมลองสังเกตถ้ายังเข้าถึงไม่ไม่ม้วนยังไม่ถึงภายในให้ดูภายนอกก่อนว่า ต้นไม้ใบไม้พระอาทิตย์พระจันทร์สิ่งต่างๆภายนอกสิ่งไหนที่มันเกิดขึ้นและไม่เปลี่ยนแปลงไม่ดับลงมีไหม จนย้อนเข้ามาดูภายใน คืออารมณ์ความรู้สึกนึกคิดแม้แต่ร่างกายของเราจิตใจของเรา ว่าสิ่งไหนเกิดและไม่ดับมีไหม นี่เรียกว่าพิจารณา เฝ้าดูความเปลี่ยนแปลงให้เห็นความเปลี่ยนแปลง ให้หมุนมาสู่จุดนี้ นะหมุนมาสู่จุดนี้จะเกิดความรู้เรียกว่าอนิจจังขึ้น นะ
คำถามจากนายอกตมขื่นขมนะคะ น้อมถามครูบาครับ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยง เราจะเห็นสิ่งเหล่านี้จากความรู้ภายนอกได้ไหม หากไม่ได้แล้วไอ้ตัวไหนที่เข้าไปเรียนรู้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณครับ
คำว่าภายนอก นะ มันก็เกิดอยู่ในรูปและนาม ไม่เกิดนอกเหนือกว่านี้ ไม่ใช่นอกเราไปนะภายนอกเกิดในรูปและนาม นะ คำว่าภายนอกอะนะ <coughs> เราเห็นได้ เรียนรู้ได้ นะ สิ่งที่เรียนรู้คือสติ นะสติกำหนดเห็นรูปและนามเกิดปัญญารู้ นะสติจึงนำไปสู่การเกิดซึ่งขึ้นซึ่งปัญญา นะมันเป็นอันเดียวกันนั่นแหละสติกับปัญญา นะ ถ้าไม่มีการกำหนดเห็นด้วยสติปัญญาก็ไม่เกิด นะเป็นการเรียนรู้นะ
คำถามจากคุณพิมชยานะคะ น้อมกราบค่ะ ขอสอบถามธรรมที่ทำให้กามลดลงจนถึงตัดขาดพิจารณากายใจอย่างไรคะ
สิ่งที่ทำให้ ราคะกามราคะลดลง นะคือการเห็นโทษของราคะ เห็นโทษของกาม นะ ว่าเรานี่ทุกข์จนต้องทำตามสิ่งที่มันร้องขอ เมื่อมีอารมณ์กามบีบคั้นเราทนอยู่ไม่ได้ ตกอยู่ในในสภาพที่ทนไม่ไหว การทนไม่ไหวนั่นแหละทุกข์ เขาเรียกว่าทุกข์ เพราะเราทนไม่ไหว นะ จึงเห็นภัยของกามราคะว่าเราจะไม่เป็นผู้พ่ายแพ้มันจน นะเสมอไป เนี่ยเนี่ยเนี่ยเริ่มมีกำลังใจต่อสู้กับมันแล้ว ทีนี้ ทำอย่างไรถึงจะพ้นออกจากกามราคะ หนึ่ง หากเป็นไม้ที่แช่อยู่ในน้ำ ก็ต้องยกมันขึ้นจากน้ำ นะเพื่อที่จะเผามัน ทำลายมัน เผามันไม่ได้นะมันเปียกน้ำมันจุดไฟไม่ติด นะ ยังมีครอบครัวอยู่เงี้ยไม่ได้พ้นออกไม่ได้จากกาม ไม่มี เป็นไปไม่ได้ นะจะมาบอกหน้าที่ไม่ได้นั่นข้ออ้างของกิเลส นะทำไม่ได้เลย ต้องออกออกจากเรือนสละเรียกว่าผู้สละเรือน นะเรียกว่านักบวชเรียกว่าผู้สละเรือน นะเพราะจะนำไปสู่การประพฤติซึ่งพรหมจรรย์ นะต้องสละออก เพราะเรารู้ว่าหากเราอยู่อย่างนั้นเราทนแรงบีบคั้นของอำนาจกามไม่ไหว เนี่ยจึงอาศัยผ้าเหลืองอาศัยการเป็นนักบวชช่วย เป็นเหมือนเกาะคุ้มครองตัวเองทีหนึ่ง เพราะเราแพ้ใจตัวเองอยู่เสมอ นะถ้าจะพูดถึงการปฏิบัติของครูบาเป็นอย่างนั้น นะ การมาอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์การเป็นนักบวช การมีศีลมีพระวินัยคุ้มครองเป็นเกาะคุ้มครองจิตใจจึงนำไปสู่การพ้นออกจากกามได้ นะถ้าอยู่ในเพศของฆราวาสเป็นไปไม่ได้เลยเพราะครูบาแพ้ใจตัวเองเสมอ คำว่าแพ้ใจตัวเองนี่คือแพ้ต่ออำนาจแห่งกามราคะ มันทนสิ่งเร้าไม่ไหว นะมันมีเหตุผลเสมอว่าเรานี่ไม่ใช่นักบวชนะยังทำได้อยู่ไม่ผิดเนี่ย มันแพ้มันมีทัศนคติมีความเห็นอย่างนี้เสมอ เราจึงบอกไม่ได้ จะมีข้อแม้ไม่ได้กิเลสมันมีเหตุผลเสมอจำไว้นะ นะอยากพ้นจากมันต้อง เรียกว่าสู้ต่อสู้ นะฝืนออกจากโทษมัน นะไม่งั้นก็แพ้มันอยู่ตลอดเวลาเรื่องกาม
ขอโอกาสครับ กราบถามครูบาฉายครับ ผมนั่งสมาธิแล้วสงบ มีอาการเหมือนสะอึกร้องร้องไห้เกิดจากอะไรครับ
สังขาร นะ ทำแล้วเกิดความปลื้มปิติใจก็เป็นสังขาร นะ เราต้องไปดูว่าสิ่งที่เราเป็นอย่างนั้นมันเกิดขึ้นเพราะอะไร นะ อยู่ดีปลื้ม สะอึกร้องไห้ อ่าพวกนี้จะเกิดไม่ได้เลย ถ้าไม่มีเหตุ มันมีเหตุต้องไปดูนะ นะต้องมีสติกำหนดเห็นมันว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรอย่างที่ก็ปลื้มใจ อาการเก่านิสัยเก่า ต้องมีสติกำหนดรู้มันควบคุมมันได้ นะบางคนนั่งสมาธินี่กลายเป็นร่างทรงนะ นะมันจะกลายเป็นร่างทรงเลยเพราะอะไรเพราะขาดสติ นะ บางคนนี่ก็นั่งร้องไห้ บางคนก็เป็นร่างทรงนั้นร่างทรงนี้มือไม้นี่ขึ้นก่อนเลย นะถ้าเป็น นะ พญาครุฑก็จะขึ้นเป็นพญาครุฑกลางปีกถ้าเป็นพญานาคก็จะเริ่มเลื้อยแล้ว <laughs> เริ่มส่ายหัวไปมางัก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 เป็นไปตามอาการปรุงแต่งนั้นเพราะขาดสติในการควบคุมกาย ปล่อยให้ใจไหลไปกับนิสัยเก่าๆความ นี่เรียกว่าไหลไปกับสังขาร นะ มีความเชื่อแบบไหนจะเป็นสิ่งนั้นเธอจงระวังความคิดของเธอนะ เพราะความคิดของเธอจะนำไปสู่ความเชื่อของเธอ เธอจงระวังความเชื่อของเธอ เพราะความเชื่อของเธอนำไปสู่การกระทำของเธอเห็นไหมเชื่อยังไงมันจะเป็นอย่างนั้น นะเนี่ยเนี่ยมันจะนำไปสู่สิ่งนั้นถ้าไม่มีสติในการกำหนดควบคุมมัน นะเรามีสติกำหนดรู้มันเมื่อรู้ปุ๊บมีปัญญามันจะพังลง รู้และไม่ไหลไปเรียกว่า ไม่ไหลไปกับอาการนั้นรู้แล้วมันจะหายไปพับพังไปพังไป นะรู้ปุ๊บพังปั๊บรู้ปุ๊บพังปั๊บ อ่านี่ว่าทำลาย ทำลายภพเหล่านั้นได้ เนี่ยอำนาจของสติเห็นไหมถ้าขาดสติปุ๊บมันไหลเข้าไปเป็นเลย นะมีหลายคนนะ ปล่อยใจไหลไปเป็นอย่างนั้น นะไอ้แก่การร้องไห้นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน นะ
ครับอีกหนึ่งคำถามครับ จะต้องวางใจยังไงคะ รู้สึกว่าทางโลกก็ไม่ขยับ ทางธรรมก็ไม่ไปไหน ทำทานจนบางทีรู้สึกว่าบ้าบุญมากไปหรือเปล่า
มันเหมือนเราเหยียบเรือสองแคมนะ จริงๆเรามีความปรารถนานะ คนประเภทนี้มีความปรารถนาแต่ไม่รู้จักความปรารถนาของตน มีความหวังลึกๆนะ ทั้งโลกก็ไปไม่สุดนะแต่ทางธรรมก็ไม่มั่นใจ กลัวเสียดายความสุขของโลก นะเหมือนคนเหยียบเรือสองแคมจะไปหน้ามาหลังไม่รู้จะทำยังไงต่อ นะ อาศัย ความปลื้มใจความปิติใจจากการทานนี่ก็ อิ่มแล้ว นะทานจนเฉยๆไปหมดแล้ว นะไม่เกิดความปลื้มใจเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ไม่เกิดความปิติใจเหมือนเมื่อก่อนแล้ว นะ ลองกลับมาอยู่กับลมบ้างนะ ไม่ต้องไปไหนละจะไปไหนช่างมัน นะเรากลับมาสูดหายใจเข้าลึกๆประหนึ่งว่าชีวิตนี้เรามีเพียงแค่ลมเข้าลมออก ลมเข้าลมปล่อยวางภาระทั้งหมดทิ้งไปให้หมดเลย แม้แต่ความเป็นเราเป็นชายเป็นหญิงปล่อยทิ้งไปหมดภาระการงานหน้าที่ ช่างแม่มัน นะ จะบรรลุธรรมไม่บรรลุธรรมจะสำเร็จทางโลกไม่สำเร็จทางโลกช่างแม่มัน ช่างหัวมันน่ะนะ นะ ช่างมัน นะเราจะมีเพียงแค่ลมเข้าลมออกเป็นเพื่อนเรา กำหนดลงไปในลมหายใจเข้าตามลมเข้าไป นะกำหนดเข้าไปลึกๆนะแล้วก็ปล่อยลมนั้นเวียนออกมา นะ พยายามอยู่แค่กับลมให้ได้ ไม่ให้มันไหลไปกับความนึกคิดปรุงแต่งทำอยู่แค่นี้แหละ หากมันจะคิดไปเรื่องอดีตไปอนาคตอีกเอาอย่างนี้อีกเออไม่ให้มันไป นะ ทำใจให้สงบก่อน นะส่วนจะไปโลกหรือไปธรรมนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง สมควรแล้วว่าเอาละ เราอยู่ไปก็เหนื่อยตายเปล่า ที่เราก็ทำหาอยู่หากินมานี่เราก็หาเพื่อความสุขของเราทั้งนั้นน่ะ แต่หามาขนาดนี้แล้วมันมีจริงไหมความสุข นะ ลองเชื่อพระพุทธเจ้าดูสักชาติหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นครูบาเป็นอย่างนั้น ครูบาเห็นอย่างนั้นจริงๆนะ นี่เรากำลังเหนื่อยตายเปล่า ความรู้ชนิดนี้มันเกิดขึ้นมาในจิตใจเราเลยนะ เรานั่งทำงานอยู่เนี่ย นะเรากำลังปั้นพระทำงานทำนั่นทำนี่อยู่ เราเหลือบมองคนนี่กำลัง โหก้มหน้าก้มตาทำงานนี่ เราเห็นว่านี่เรากำลังทำอะไรอยู่ เรากำลังทำอะไรอยู่วะเนี่ย เราหาอะไรอยู่วะ เรากำลังหาอะไรอยู่ เนี่ยคำถามนี้เกิดขึ้นในใจครูบา หาความสุขมันว่า ความสุขคืออะไร ตอบตัวเองไม่ได้นะถ้าวางเงินก็ไม่ใช่ นะเมื่อก่อนเป็นเด็กไม่มีเงินก็ยังมีความสุขเลย นะโตมาเริ่มมีเงินแล้วก็ไม่เห็นจะมีความสุขเลย นะก็เหลือบเหลือบมองแล้ว ไม่ใช่ สิ่งนี้เรา เราแสวงหาสิ่งเหล่านี้ซึ่งสิ่งเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านทิ้งทั้งหมดเลย นี่เรากำลังเหนื่อยตายเปล่า นะหารอวันตายแล้ววะ สมบัติที่เราหาได้มาต่อให้ตายไปแล้วเนี่ย ความเป็นเจ้าของเราก็ไม่มีอีกแล้ว นะมีแต่ผู้ที่สามารถสืบทอดเราเท่านั้นถึงจะได้รับมรดกนั้นไป แต่เราล่ะ นะ เราไปไหนล่ะ จะว่าตายแล้วสูญก็ไม่มั่นใจ แล้วถ้ามันไม่สูญล่ะ เห็นไหม ถ้าตายแล้วสูญก็ดีไป นะตายแล้วสูญไป นะถ้ามันไม่สูญก็ต้องจำได้สิว่า ต่อให้จำไม่ได้เราก็หนีพ้นทุกข์ไหมล่ะ เราก็ไม่เห็นจะจำได้นี่ นะ เนี่ยเราก็จำไม่ได้นะ ว่าเรามาจากไหน แต่ทำไมเราทุกข์ เราไม่รู้เลยว่าเมื่อก่อนนี้เราเป็นใคร เราเป็นชายเป็นหญิงเป็นสัตว์เป็นเทวดาหรือเป็นสัตว์นรก เราก็ไม่รู้เลย หรือเราเกิดมาจากไหนก็ไม่รู้แต่หนีไม่พ้นทุกข์เลย หากเราเกิดอีกก็คงเป็นอย่างนี้อีก นะจำได้หรือไม่ได้ไม่เกี่ยวแล้วตอนนี้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยครูบาก็เริ่ม วิเคราะห์อย่างนี้นะมันวิเคราะห์ของมันเองนะไม่รู้เป็นยังไงนะมันคิดของมันเอง นะแล้วก็มีเหตุผลของมันด้วยนะเข้าใจเลย นี่เรากำลังเหนื่อยตายเปล่า พอไล่ไปไล่มาตอนนั้นอยากแต่งงานอยากมีลูกมีเมียอยากมีเมีย นะ อยากมีครอบครัว นะอยากมีลูก คิดไปคิดมาไปถามแม่ ถามพี่สาวตัวเองถามแม่ตัวเอง ทุกคนตอบว่าไม่ <laughs> เว้นเว้นพี่เว้นพี่จอมคนเดียวพี่ชายตัวเอง นะถามพี่ชายตัวเองพี่ชายถึงบอกว่า อยากมี เออจะถามแม่ถามพี่สาว ไม่ เอ๊ะถ้ามีครอบครัวมีลูกแล้วมีความสุขจริง ทำไมคนเหล่านั้นถึงตอบไม่ตรงกันสักคนล่ะ เห็นไหมแล้วก็พอพิจารณาดูเอ๊ะเรามานั่งคิดดูวิเคราะห์ดูว่าเอ๊ะถ้าลูกเราออกมาเนี่ย ถ้าท้องออกมาเนี่ย ถ้ามันทำแม่มันตายล่ะคลอดมาแล้วมันแม่มันตาย ซึ่งเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ถูกไหม หรือถ้าว่ามันคลอดมาแล้วมันตายลูกเราตาย นะหรือตายทั้งแม่ทั้งลูก โอ้ทุกข์ เห็นเลย ทุกข์แล้ว ยัง <laughs> ไม่ไปไหนเลยนะนี่นี่ยังไม่ยังคลอดยังไม่คลอดเลยนะเนี่ย <laughs> ยังไม่คลอดเลยครูบาก็เริ่มเห็นแล้วเออทุกข์ ถ้าออกมาแล้ว ลูกเราพิการล่ะ ฮะ ถ้าออกมาแล้วลูกเราไปทำความชั่วล่ะ มีแต่ทุกข์นะเอาแล้วถ้ามันดีล่ะ เป็นคนดีโอ้ยิ่งหนักเลยไอ้คนดีนี่ยิ่งทำให้เราทุกข์เพราะเราจะหวง นะเราจะหวงเขาเราจะ ไอ้ความรักความเป็นห่วงเป็นใยนี้ทำให้เราทุกข์มาก ไหนล่ะสุข นะ ระลึกถึงหมา ที่ครูบาเคยเก็บมาเลี้ยง มันมีหมาน้อยตัวหนึ่งอยู่ข้างถนนเราเราปั่นจักรยานไปแล้วเราไปเจอหมาตัวหนึ่งมันเป็นหมาที่อยู่ข้างถนน ยังไม่ลืมตาด้วยความเอ็นดูความสงสารก็เลยเก็บมันมาเลี้ยงในสมัยที่เรียนมหาลัย นะทุกครึ่งชั่วโมงต้องตื่นมาป้อนนมมัน ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันแหละ นอนอยู่กับเพื่อนสี่ห้าคน ตามึงไอ้ตามึง นะตามึงแล้วไปให้มันมันจะแหกปากร้องจนกว่ามันจะได้กินนมหมาเนี่ย หมาน้อยมันยังไม่ลืมตานะ นะ พอโตมามันก็ไปกัดรองเท้าเขา <laughs> ไปไหนเนี่ย ไปเรียนมหาลัยปุ๊บต้องปั่นจักรยานกลับมา มาให้นมมัน ไง เราบอกขนาดหมายังขนาดนี้แล้วลูกจะขนาดไหน นี่มันของตายเหรอวะ โอ้ยถอยเลยถอยจักจางเลยไม่เอาแล้วไม่ ไม่เอาแล้ว นี่นี่นี่อาศัยความคิด นะอาศัยการวิเคราะห์ความคิด นะเหมือนอสุภะนั่นแหละ เหมือนการคิดในเรื่องที่ไม่สวยไม่งามเพื่อทำลายสิ่งที่มันเชื่อในในความสวยความงามเหมือนกันเป็นความคิดแก้ความคิดพอได้ประโยชน์ขึ้นมา